เจอไหม
จำปา
ทุกคนเจอไหม เจอไหม นะผมว่า ลุงมั่นกับจำปานี่ว่า
ข้าบอกไปแล้วว่าแม่เจ้า ทำธุระ สามสิบวันหมอกลับมา
บอกนะ
ไป
ก็เลยหนีออกมาหรือเปล่าลุงมั่นก็เลยตามออกมา
ทำธุระ
นะครับทุกคน
แม่เจ้าไม่ได้บอกข้า ไป
อยู่ในป่าเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายครับ ก็มีหลายๆคนอยากให้ลุงมั่นกับจำปา ไปพักอยู่บ้านผมก่อนครับ
ชายกิจ เจ้าควรไปกับจำปาไว้
อะไรครับลุงมั่น ลุงมั่น
ไป ไป
ลุงมั่นใจเย็นครับจะทำจำปาแบบนั้นครับ เฮ้ยทุกคน ผมอุ้ยทุกคน ดีนะผมถ่ายไม่ทันเมื่อสักครู่นะ ลุงมั่นตบหน้าของจำปาเลยอย่างแรงเลยทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตนะเรื่องของจำปากับลุงมั่นนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมเข้ามาในป่าได้ พักนึงละก็เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปหาลุงมั่นกับน้องจำปานะซึ่งที่ผมมาวันนี้ นะผมจะชวนน้องจำปากับลุงมั่นเนี่ย ไปอยู่บ้านผมนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นห่วงเขาทั้งสองคนมากๆเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ปรับความเข้าใจกันหรือยังนะที่ ลุงมั่นยังไม่ได้บอกความจริงกับน้องจำปาหรือเปล่านะที่ น้าดอกแก้วเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วก็วันนี้เราจะไปหาเขานะซึ่ง ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกันไว้แล้วบ้างนะก็วันนี้จะให้เขาทั้งสองเนี่ย ปรับความเข้าใจกันถ้ายังคุยกันไม่รู้เรื่องนะก็จะชวนไปอยู่บ้านนะครับทุกคนก็มีพี่ๆหลายคนนะคอมเมนต์มาบอกว่าให้พาจำปากับลุงมั่นเนี่ยไปอยู่กับผมไปอยู่บ้านผมนะก็วันนี้ผมจะทำตามแบบที่พี่ๆ เอฟ ซี บอกกันมานะว่าให้ พาน้องจำปากับลุงมั่นเนี่ยไปพักไปอาศัยอยู่ที่บ้านผมเพื่อความปลอดภัยเขาทั้งสองคนนะครับทุกคนก็โอเคผมวันนี้ทำตามแล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนนะก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับพี่ๆพอดีตอนนี้ก็ เปิดทำเปิดเพจขึ้นมาใหม่แล้วนะครับทุกคนไปเดินทางกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็ เข้ามาได้อีกสักพักนึงแล้วนะ ก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนครับ ผมเนี่ย รีบขึ้นมาที่นี่เลยนะ หลังจากที่ฝนหยุดตก แป๊บเดียวผมก็ขึ้นมาเลย เพราะว่าผมกลัว ถ้าผมมาช้ากว่านี้ ผมจะไม่เจอพวก ลุงมั่นกับน้องจำปาหรือเปล่า ก็เลยต้องรีบขึ้นมานะ เพื่อที่จะได้ คุยได้เจอกับเขาและให้เขาเนี่ย ลงไป อยู่บ้านผมนะครับทุกคน นี่ ทุกคนเจอน้ำค้างตามใบไม้พวกนี้ไหมเนี่ย มันยัง อยู่อยู่เลยนะ เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อเช้านี้เอง นี่ก็เป็นเวลาเพิ่งจะเจ็ดโมงนิดๆนะ ก็ฝนหยุดปุ๊บผมก็รีบขึ้นมาเลยนะทุกคน โอเค ก็ ตอนนี้เนี่ย ต้องดูความปลอดภัยด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องคอยระวังตัวไว้อย่างดี และเข้าป่านี้ก็ไม่ลืมของดีที่พกมาด้วยนะ คอยปกป้องเราได้อยู่ นะ โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมจะ ถ่ายเป็นบางช่วงบางช่วงนะ คิดว่าจุดไหนควรถ่ายนะ ก็จะเริ่มถ่ายดู ตอนนี้ขอ รีบเดินทางก่อนนะครับทุกคน เพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะ ถ้าถ่ายตลอดคลิปในช่วงการเดินทาง เนี่ย คงจะ ไม่พอนะ แบตเตอรี่คงจะหมดไปก่อนนะครับ โอเค ทุกคน ไป เดินทางกันต่อเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ก็ นี่ก็ คิดว่า เสียงอะไรวะ เดินมาไกลพอสมควรละ ก็เริ่มเปิดคลิปให้ดูกันต่อนะ นี่ก็จะเป็นทางที่ผมจะไปหาลุงมั่นกับน้องจำปานะ ซึ่งทางตรงนี้เนี่ย ก็คิดว่าคงจะปลอดภัยดีนะ คงจะไม่มีอะไร โผล่ออกมา ให้เห็นนะ ขอให้เดินทางแบบ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสวัสดิภาพนะ นั่นเป็นเสียงพวก สัตว์ป่าหรือเปล่านะ ที่ เดินเหยียบกิ่งไม้ใหญ่ๆแห้งๆนะ เมื่อสักครู่นะได้ยินแล้วนะทุกคน น่าเป็นเสียงสัตว์ป่า นะครับ เส้นทางก็เปลี่ยวๆนะทุกคน ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยทุกคน ดูดิ งามเยอะนะทุกกิ่งงามพวกนี้เยอะ ถ้าทำห้างก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับทุกคนตรงเนี้ย ตกใจหมดเลย คิดว่าคนแอบมองนะทุกคน ใช่ไหม คิดว่าคนแอบมองนะกิ่งดำๆนั่นนะ ผมคิดว่าคนแรกๆเนี่ย ตาผมฝาดนะเมื่อสักครู่ทุกคน โอ้ เหนื่อยทุกคน แต่ก็ เพื่อที่เราจะให้กับทุกคนได้ดูกัน ผมเองก็จะอดทนนะ ทุกคน เจอของดีด้วย นี่ เจอไหม สักครู่นะ ผม โฟกัสให้ มะกอกป่านะทุกคนหอมมากมากเลยตอนนี้ นะ ถ้าไปทำส้มตำเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า อร่อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผม ขากลับดีกว่านะ ผมเนี่ย จะกลับมาเส้นทางนี้แหละนะ ผมจะกลับมาแวะเก็บไปนะ เผื่อลุงมั่นกับน้องจำปาอาจจะชอบเหมือน กันนะ เดี๋ยวพากลับมาทางนี้ดีกว่า นะครับ เฮ้ย ท้องฟ้าฝั่งนู้นอะ ฟ้าครึ้มมากเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมอยู่บนยอดเขาอีกยอดหนึ่งแล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสูงมากๆทุกคน เดินไปต่อเรื่อยๆนะ ก็ ไกล อีกพอประมาณหนึ่งนะครับ ทุกคน อันนี้มันเป็น ต้นอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ลูกอะไรไม่รู้นะ อยู่ในป่าแบบนี้ สวยงามนะทุกคน เจอดิ โอเค มา โอ้ย จู่ๆก็น้ำมูกไหลทุกคน เป็นหวัดหรือเปล่านะ ทุกคน เหมือนผมได้กลิ่นควันไฟอะไรลอยมาสักอย่าง บริเวณ ข้างๆใกล้ๆผมเอง โอ้ย เดี๋ยวหาที่นั่งพักสักหน่อยหนึ่ง เราจะเดินทางต่อนะ คงก่อไฟไม่ได้นะทุกคนที่ตรงนี้นะ เพราะว่า อือหือ ฝุ่นมันเปียกนะ อีกอย่าง เดินมาโดนหน้าเนี่ย เข้าไปที่ รังของแมงมุมเลยนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถึงจุดโล่งๆตรงนี้ละ เฮ้ย เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้กันสักหน่อยหนึ่งนะ แต่ผมคงไม่ได้ถ่ายให้ดูกัน ผมจะถ่ายก็ต่อเมื่อผมเดินทางนะ ตอนที่ผมนั่งพักถ่ายไปคงไม่มีอะไรหรอกนะครับทุกคน ก็ฝากทุกคนนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ให้ผมเนี่ย ได้พาน้องจำปากับลุงมั่นเนี่ยกลับไปอยู่บ้านของผมได้สักทีนะครับ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจนะ ให้ผม ทำสำเร็จด้วยนะทุกคน โอเค ก็ไว้พบกันตอนที่ผมเดินทางต่อเลยนะครับพี่ๆ โอเค ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ ทำการเดินทางต่อแล้วนะ ซึ่ง ก็เดินทางมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะ ก็คิดว่าตอนนี้เนี่ย ใกล้ถึงจุดที่ ผม เคยเจอลุงมั่นอยู่ตรงนั้นนะ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ ลุงมั่นก็น่าจะอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกันนะ โอเค ก็ ตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าอีกไม่เกินสัก สองถึงสาม นาทีเนี่ย ก็จะถึงที่ตรงนั้นนะครับ พี่ๆ นี่นะ ดูเส้นทางที่ผมเดินนะตอนนี้เนี่ย ขึ้น เนินบ้างลงเนินบ้างผสมกันไปนะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนมีเสียงพูดคุยกันอยู่ข้างหน้าผมนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร แต่ผมเองก็ต้อง เดินไปอย่างระมัดระวังนะ อาจจะไม่ใช่ คนที่ผมเนี่ย อยากจะไปเจอหรือเปล่านะครับ ก็ต้องระมัดระวังให้ดี นะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม นี่ผมได้ยินเสียงชัดแจ๋วมากเลยนะ เสียงมาจากตรงไหนไม่รู้นะเมื่อสักครู่เนี่ย ผมพยายามหาดู บริเวณข้างหน้าผมผมก็ไม่เจอนะ ยุงเยอะมากเลยทุกคน เฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่า เดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะครับ ว่า ผมเจออะไรบางอย่างกำลังเดินขึ้นไป อยู่ข้างบนสองคนนะทุกคน ไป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 เปิดกล้องหลังก่อนทุกคน เจอไหม
ไว้กับจำปา
ทุกคนเจอไหม
ในป่า
เจอไหม นะผมว่า
ได้
ลุงมั่นกับจำปานี่ว่า
ข้าบอกไปแล้วว่าแม่เจ้า ทำธุระ สามสิบวันหมอกลับมา
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
กลับก่อน ป่ามันอันตราย ยุงกัดเจ้า สบาย
ผมว่าจำปากำลัง
กลับ
ถามลุงมั่นเรื่องของแม่ตัวเองแน่ๆ
ทำไมครับ ย้ายข้าต้องพูดหลายรอบจำปาข้าเหนื่อยแล้วนะ
ซึ่งวันนั้นผมพาจำปากลับบ้านไปหาลุงมั่นแล้วลุงมั่นก็ยังไม่ยอมบอกนะ
ไป
ก็เลยหนีออกมาหรือเปล่าลุงมั่นก็เลยตามออกมา
แม่เจ้าไปทำธุระ เดี๋ยวกลับมา
นะครับทุกคน
แม่เจ้าไม่ได้บอกข้า ไป
ผมว่าต้องเป็นเรื่องแม่
เจ้าพูดอะไร ฮะจำปา เจ้าพูดอะไรของเจ้า เจ้าพูดอย่างนี้ได้ยังไง ฮะ
ไปเข้าไปหาลุงมั่นกับจำปาก่อนดีกว่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ่อลุงมั่นครับสวัสดีครับลุงมั่น
ฮะ ไอ้กิจจะมาได้ยังไง
อ๋อก็พอดีวันนี้ผมจะมาหาลุงมั่นกับจำปาครับผมจะพาลุงมั่นกับจำปาเนี่ยไปพักผ่อนที่บ้านผมก่อนครับอยู่ในป่าเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายครับ ก็มีหลายๆคนอยากให้ลุงมั่นกับจำปา ไปพักอยู่บ้านผมก่อนครับ
ไทกิจ เจ้าควรอะไรกับจำปาไว้
อะไรครับลุงมั่น ลุงมั่นลุงมั่น
เจ้าพูดอะไร
เปล่าครับผมไม่ได้
จะบอกจำปา
ผมไม่ได้บอกอะไรเลยครับ
ทำไมจำปาไม่กลับบ้าน
เปล่าครับลุงมั่น
เจ้าพูดอะไรจำปา
เปล่าเปล่าครับลุงมั่น
ฮะ
ลุงมั่น
ฮะ
ลุงมั่นใจเย็นก่อนครับ
เจ้าพูดอะไรกับจำปาลูกสาวข้า
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ทำไมนางเหมือนรู้ว่าแม่นางตายไปแล้ว
ผม ไม่ได้พูดอะไร ผมไม่ได้พูดอะไรครับลุงมั่นลุงมั่นมีสติหน่อยครับลุงมั่น
ฮะ ไอ้กิจ มึง จะบอกหลังข้าหรือไง
ลุงมั่น ลุงมั่นใจเย็นๆก่อนครับลุงมั่น
น้องนะอย่าบอกน้อง
ผมไม่ได้บอกอะไรเลยครับลุงมั่นใจเย็นๆก่อนนะครับ ลุงมั่นอาจจะ ระแวงไปหรือเปล่าจนทำให้ลุงมั่นคิดว่าผมเป็นคนไปบอก ลุงมั่นใจเย็นๆก่อนครับ
บอกอะไรจำปา
คือผมไม่ได้
เจ้าพูดอะไรกับจำปา
ถามจำปาผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับลุงมั่น คือผม ไม่ได้พูดอะไรจริงๆครับลุงมั่น ลุงมั่นอาจจะระแวงหรือเปล่าเลยคิดว่า
แล้วก็ข้า
ผมไม่เคยคิดที่จะทรยศลุงมั่นเลย
ไม่น่าไว้ใจเจ้า ไม่น่าบอกเจ้าเลย
ใจเย็นๆครับลุงมั่น ลุงมั่นลุงมั่น ลุงมั่นใจเย็นครับ
เจ้าทำอย่างนี้ข้าได้ยังไง
ลุงมั่น
ฮะ
ลุงมั่นผมว่าลุงมั่นเนี่ย ผมคิดว่าลุงมั่นคงจะ ระแวงเกินไปหรือเปล่าจนทำให้ลุงมั่นเนี่ย กลัวไปหมดแล้วนะตอนนี้
เจ้าจะเพิ่งมาหาข้าข้าอยู่กับลูกสาวข้าสองคน ไป จำปา
ลุงมั่น ลุงมั่นใจเย็นครับ
ไป ไป
ลุงมั่นใจเย็นครับอย่าทำจำปาแบบนั้นครับ
ไป ไป
เฮ้ยทุกคน ผมอุ้ยทุกคน
ไป
ดีนะผมถ่ายไม่ทันเมื่อสักครู่นะ
บอกเจ้ากลับมาข้าไงจำปา
ลุงมั่นตบหน้าของจำปาเลยอย่างแรงเลยทุกคน โอ้
กลับมาข้าอย่าไปยุ่งกับมันอย่างนี้เข้าใจไหมล่ะ
ลุงมั่นใจเย็นกันครับ
ไป
ลุงมั่นมีสติหน่อย
ไป อย่าตามข้ามา ตามข้ามาข้าไม่ปล่อยชีวิตเจ้าไว้
โอ้ทุกคนแย่แล้ว ลุง
ไป
มั่นใจเย็นก่อนครับลุงมั่นคือวันนี้ผมก็
ไป ไป ไป
อุ้ย
เจ้ามาไป
ลุงมั่นใจเย็นก่อนดิคุยกันดีๆนะครับ
ข้าไว้ใจเจ้าเจ้ากลับทรยศข้าแบบนี้ข้าต้องไม่คบใจเจ้าอีก ที่เจ้าทำให้ข้าผิดหวัง
ลุงมั่นใจเย็นก่อนครับ
ไม่ใช่ใครนอกจากเจ้าพูด อย่างนี้
ผมไม่ได้บอกอะไรจำปาเกี่ยวกับน้าดอกแก้วเลยนะครับลุงมั่นลุง
น้องทำเสียงแบบนี้ข้าไม่ชอบ
โอ้ทุกคน แย่แล้วนะ คือ
ทำตัวให้มันดูน่าสงสารคิดว่าข้าจะเห็นใจเลย
เราก็พยายามพูดจาพูดคุยกับเขาดีๆนะ
มา ครับ
โอเคทุกคนก็ ผมเองก็ต้องยอมรับสภาพตอนนี้นะซึ่ง ลุงมั่นโกรธอย่างหนักต้องรอให้เขาเนี่ย อารมณ์เย็นขึ้นกว่านี้หน่อยนะตอนนี้เหมือนเขาจะ ระแวงมากเกินไปที่จำปาจะรู้ความจริงเรื่องของน้าดอกแก้วหรือเปล่า นะครับทุกคนวันนี้ก็คงจะไม่ได้พาน้าดอกน้า
ไป
ไม่ใช่น้าทุกคนไม่ได้พาลุงมั่นกับน้องจำปาเนี่ยไปพักที่บ้านผมแล้วนะโอ้โหทุกคน ผมเองเจอแล้วก็สงสารนะ โอเคทุกคนก็ ต้องยอมรับสภาพนะครับทุกคนไปก็ทุกคนครับ ผมเองเนี่ย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ไม่สามารถพาจำปากับลุงมั่นไปอยู่บ้านผมได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนโอเคไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนไปผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะ